ปาดมาเบิ่งจุ่มนี่มีจักดอกตะก้อง โอ้ย
หนึ่ง
สองจ้า ดอกนี้ ตุปุเนาะ สองจ้ามี สี่ดอกจ้ะเรียงแถวกันเลยเห็ดเผิงขาดง
มีหันลูก
อุ้ย ผิดทาง อ่ะ เห็ดเผิงขาลายอยู่นี่จุ่มนี่หกดอกจ้ะพี่น้องเพ่ เห็ดเผิงขาลายหมูนี่มิวหน่อยนับมาได้18ดอกเลยจ้ะ มารวมกับ2ดอกนี่กับ19 20ดอกพอดีจ้ะป้าดเห็ดเผิงขาลายหมูนี่งามงามจ้ะ นี่ละจ้ะเห็ดหมูเดียวเก็บวังหัน
เครื่องตา
20ดอกจ้ะ เผิงขาลาย
เป็น
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดี FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปส่องมิวหน่อยอีสานบ้านนาจ้าวันนี้มิวหน่อยกับผ้าเขาปลาหาเห็ดคือเก่าจ้า มาพบกันในวันที่ 13 ธันวาคม 2566 จ้า เข้ามาพิกัดป่าใดตะกล่อง
ป้าบ้านน้องจองครับตำบลไหคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลคือเก่าครับผม
จ้ากับป่าบ้านน้องจองคือเก่าแล้วเนาะ
แมนครับ
หลักๆก็มาตามหาเห็ดเผิงเขาดงคือเก่าจ้ะเมื่อวานเฮาก็มาสุดยอดเลยเนาะมีแต่ดอกงามๆจ้ะ
แมนครับผม
แล้วก็ไปลุ้นไปรับชมกันเบิ่งว่ามิวหน่อยเขาป่ามื้อนี้สิมานเห็ดหยังแหน่เนาะจ้ะไปกันเลยจ้า จุ่มแหลกแหงมาเนาะตะกล่อง
แมนครับผม
<laughs> เพิ่นแหงแหงจ้ะนะ ดอกจนเป็น สีขาว
ถึกแดดนะไม่ไหนนะ
จ้ะ ถือแดด เมื่อวานบ่เห็น <laughs> ใครอยู่บ่เหยียบเพิ่น ในบ้านเพิ่นเอาใดบ่เนาะ
อะไรมา
เอาใดอยู่จ้ะแข็งอยู่ ดอกนึงจ้ะ โอ้สองดอกจ้ะพี่น้อง ตากล่องเพิ่นยางไปเบิ่งอีกทางหนึ่งจ้า ดอกน้อยๆอยู่จ้ะ อีกจ้าตัวนี้ใหญ่ขึ้นมาแน่เมื่อวานมิวหน่อยบ่เห็น ดอกตะมุตะมิแห้งจ้ะ นี่ อีกดอกหนึงจ้า นี่มิวหน่อยจับกล่องเองก่อนตากล่องไปเบิ่งอีกหมองหนึง นี่จ้ะ นี่ ดอกน้อยๆเพิ่นก็ยังขึ้นเต็มอยู่จ้ะ นี่ ดอกนึง พุ่นอีกจ้ะเห็นบ่ อีกดอกจ้าเห็ดยามแหลง ดอกบัวใหญ่ แดงหนาจ้า แดงนะเพิ่นก็มักแหลงๆเด้อตะกล้อง
จริงๆแล้วเนาะ
จ้า
ดอกของซิมพู
ดอกแข็งดี แม่นหยังล่ะนี่
ละโงกขาว
<laughs> ละโงกขาวจ้าเหลือเพิ่นเก็บเนาะ
แม่นครับเพิ่นเคลียร์เนาะ
จ้าเห็นแต่หอยเพิ่นเขี่ย ละโงกก็ออกเว้ยเดือนธันวาคม
นี่เพิ่นขามครับพี่น้องดอกนึงครับผม
ดอกหนึ่งจ้าข้าวดง
มันในป่าอยากเงียบๆอยู่เนี่ยอยู่ไหนเนาะ
จ้าเฮ็ดยามนี้ดอกบ่ใหญ่เนาะแต่ก็
แม่นครับผม
แนมหายากผอมเด้อจ้ะ ดอกบ่ดำนี่จ้า ข้าวดง
มีหันโลกเพิ่น
<laughs> จีละ
ที่คงเกินกับใหม่ๆนะไม่ได้เนาะ
จ้ะ
แม่มันก็บ่เห็นเลยนี่พี่น้อง
เกือบนี่ เกือบนิ้วหน่อยทับเพิ่น จ้ะ ดอกนี้ก็ได้เปลี่ยนมุมเนาะไก่หมูอยู่
ครับ
ข้าวดงก็ออกมือที่สามเนาะ
แม่นครับผม
พี่เลย พี่ตากล้อง อีก
อ้อมต้นไม้เลยตัวนี้
ดอกน้อยก็สิเดียว ถึงมือแล้ว เอาแต่สิบ่พอ
แม่นครับผม
<laughs> ข้างทาง จ้ะ
เด้อ
อีกสอง
นี่หัวดำ
ตัวนี้หัวดำอยู่เนาะดินซุ่ม
แม่นครับผม
บ่ถือแดดจ้ะ มีสี่ดอกจ้ะเรียงแถวกันเลยเฮ็ดเผิงขาวดง มีแต่ดอกงามๆจ้า เก็บเลยจ้ะบาดนี้ อุ้ยดอกแข็งดีแฮง บางหม่องค้าก็บ่งามเด้อจ้ะ
แม่นครับเดี๋ยวน้ำดินนั่นไม่ได้นะ
จ้ะ แต่ว่าดินแห้งอีหลีเด้อจ้ะรอบนี้อุ้ยแพ็คคู่
ถ้าลมน้ำฝนสิตกมาอีกบ่
<laughs> สิคือบ่ล่ะ
เก็บตลอดปีเลยเฮ็ดปีนี้นะไม่ได้นะ
จ้า เมื่อวานเพิ่นดอกหน่อยติเฮาบ่เห็นเพิ่น
แม่นครับผม
มื้อนี้ดอกใหญ่เห็นหลายดอก ผึ้งหอมเนาะตะเกาะ
แม่นครับผม
นี่ เดี๋ยวเอาเมื่อวานจ้ะ
เสื้อวานเราบ่เห็นน้อยเนาะ
จ้ะ
อาจจะเป็นจุ่มน้อยๆอยู่เนาะ
บ่เห็นก็ไข่อยู่บ่เหยียบพร้อมเนาะ
แม่นครับ
<laughs> พุ่นบ่ โอ้ดอกใหญ่เนาะ
แก่ครับ
ดอกใหญ่ดอกงามจ้ะ ออกห่างนะจ้ามื้อนี้
ออกหลายมือแล้วเนาะแม่น้อยเนาะ
จ้า อุ้ยขาคือหน่อยแท้ พี่จ้า ดอกหนึ่ง
เดี๋ยวนะ หกแห้งเนาะแม่น้อย
จ้า ออกอยู่ในหุบขาบ่ยาวเนาะ
แม่นครับผม
มึงทีละ โอ้ยเนาะ แต่ก็อีแนมเห็นอยู่ หน่อยโพด
เจอ66พี่น้อง
สองเนาะ
แม่นครับผม
สองจุ่มจ้ะขาหลายเด้อบัดนี้ มามื้อนั้นบ่เห็นเนาะ
แม่นครับผม
ดอกใหญ่จ้ะพี่ดอกนึงตะก่อนโอ้ยดอกนี้งามแฮงจ้า ปาด ขา
เขาจะได้ไปเบิ่งอยู่ ผมวัดอยู่ได้นี่เนาะ
จ้า ขาลายอีกจ้า ออกใหม่เนาะ
แม่นครับผม
มามื้อก่อนบ่ทันเห็นจ้ะ อ่ะ เห็ดผึ้งขาลายอยู่นี่จุ่มนี่6ดอกจ้ะพี่น้องพี่ พุ่นแมนเบิดเลยจ้ะ อีก3จ้ะ6 7 8 9เห็ดผึ้งขาลายหมูนี่มิวหน่อยนับมาได้18ดอกเลยจ้ะ มารวมกับ2ดอกนี่ก็19 20ดอกพอดีจ้ะป้าดเห็ดผึ้งขาลายหมูนี่งามงามจ้ะ หมูนี่20ดอกเนาะตะกล่องเนาะ
แม่นครับผม
อุ้ย
มาแล้วหมู่นี้
มานแล้วจ้ะ โผดแฮะ พี่จ้ะ สังเกตเบิ่งเพิ่น
ดอกมันถือว่าคือกันนะแม่น้อยเนาะ
ดอกเนาะ ดอกคือกันนี่หมู่เดียวกันสีคือกัน
บ่อันมือเท่าเก็บบางหันดอกออกสี
นี่ สีดำ
น้ำตาล น้ำตาลดำเนาะ
แม่นจ้ะ
ตัวนี้ออกสีขาวครับพี่น้อง
เห็ดผึ้งขาลายจ้า พ่อม่อมมุมพี่
จะเป็นเห็ดผึ้งขาลายคือกัน
จ้า
บอนห่มบอนแดดแล้วเนาะพี่น้อยเนาะ
แม่น นี่ โอ้โหก็บ่คือกันจ้ะ ตัดไปเอาช็อตนั่นเนาะ
แม่นครับผมเปลี่ยนมุมเนาะ
จ้า เห็นติล่ะ มีแต่กำลังพอดีเลยจ้ะ เมื่อก่อนนั้นคือสิหน่อยแห้ง อยู่หน่อยเลยบ่เห็น
อยู่หกเลยนะพี่น้อย
จ้าเอ้ยงามแฮะ เปลี่ยนแปลงมุมจ้ะ เฮ้ยสามจ้ะอยู่นี่ คุณน่ะ ขาลายดิกระแสบคือกันเด้อจ้ะ นี่เจ็ดดอกจ้ะ
แม่นครับผม
แต่ว่าเป็นหมู่เดียวกันนั่นล่ะ มันตีล่ะ ขาลายล้วนๆจ้ะ ตากัน บ่มีดอกเถาเลยเนาะตะเกาะ
แม่นครับผม
มีแต่ดอกกำลังพอดีเลยจ้ะบานแข็งๆเลย เดี๋ยวมุมพุ่นอีกจ้ะ4-5 ดอก จ้า เฮ็ดยามแหลงไผสิไปคือดูบ่สิออกคักปานนี้เนาะ
แม่นครับ
ดินแห้งๆเลยนี่จ้ะ
นี่ ก็เดือนธันวาแล้วนะไม่น้อยเนาะ
จ้า นี่ละจ้ะเฮ็ดหมู่เดียวเก็บวางหัน
เครื่องตา
20 ดอกจ้ะ ผึ่งขาลาย
ตัวนี้จะเป็นเห็ดผึ้งข้าวดงมาที่เราเก็บมาเนาะไม่น้อยเนาะ
จ้า
ไปครับพี่น้อง
ไปลุ้นอีกจ้ะ
ครับผม
เบิ่งทีละหุ่มนี่ไกลๆกันมาผัดเป็นสีน้ำตาลเนาะ
แม่นครับผม
พี่ ทางที่อีกสองจ้ะ แต่ว่าเพิ่น
ก็จะเป็นสีน้ำตาลนี่ถือแดดคือว่าไปจักน้ำไม่น้อยเนาะ
บานแล้ว จ้า ดอกที่เพิ่นสีขาวมันอยู่ในห่มเนาะ
แม่นครับ
มันก็เลยขาวจ้ะ
นี่มันอยู่กลางแจ้งเลยครับพี่น้องแดดส่องเพิ่น
งามแฮง สองจ้า
จุ่มเนี่ย ค่ะ
นี่ล่ะอยู่ไกลๆกัน
ติดกันบางหันไม่หน่อยว่าเห็น ตะกองเห็นครับพี่น้อง
งามแฮงจ้ะ บ่มีหมองตีเลยเหมือนเฮ็ด มีก้อนมีหน่อยก็มาบ่เห็น
บ่เห็น
พี่ดอกจ้ะ โอ้ยนี่กำลังงาม อึ๊บนี่ดอกสีน้ำตาล ผึ้งหอมจ้า เห็นสองดอก แดงขาลายจ้าบาทนี่ โอ้ย ตุปุนอตะเกาะเข้าเว้นมือหนึ่งจ้ะ
แม่นครับผม
เมื่อวานบ่ได้มา พี่ นี่เพิ่นได้ถือมือมีหน่อยแล้วก็สิได้เอาเพิ่นจ้ะ ตัวน้อยๆแห้งติดไว้ พี่น้องนึง
ไม่หมด
อยู่ในมุม มาเมื่อก่อนนั่นบ่ทันเห็นจ้ะ
แม่นครับผม ตัวใหญ่ๆเลยเนาะ
จ้านี่เป็น
แดงข้ามเนาะ
แดงข้ามปุ๊ ขาเพิ่น สองจ้าดอกนี้ใหญ่ขึ้นมาแน่เนาะ
แม่นครับผม
แดงขาลาย ตัวนี้บานจ้ะ บานยังงามอยู่
มันหก
โอ้โหอยู่หลุม หกกับหกเนาะ
แม่นครับผม
โอ้ย งามแฮง บ่ได้มาเบิ่งตีล่ะพี่
งามเนาะ
จ้างามแห้ง
บานเบิด
บานเต็มเบิด นี่จุงก็มี
แม่นหมดเลย
แม่นได้นี่ อุ้ยขาถือเจาะ นี่จ้าขาลาย นี่ อยู่หน่อยแนมเห็นแต่บ่ทันได้ลงโดดพุ่น
เห็นแล้วว่าวันนี้ต้องออกก็ไม่น้อยเนาะ
<laughs> แม่นจ้ะ
ว่าวันอื่นออกครับพี่น้อง
จ้าเบิ่งทีละได้เท้าถิ่มเนาะ
แม่นครับเปื่อยหมดเลยเนาะไม่น้อยเนาะ
เท้าถิ่มสองจ้ะ พี่ได้ดอกพี่ อุ้ย อุ้ย
วอกจอบ
เอาได้อยู่บ่ล่ะแต่ก็ พี่น้อยว่าปอกกินเพิ่นเลยนี่
อะไรอยู่
โอ้ย ผิดทาง โอ้ยหมู่นี่จักดอกแล้วแต่ก็
มัน8 ดอกก็พี่น้อง
ปาด
8 ดอก9 ดอกนี่ดอก
อุ้ย เขาเป็น
โอ้ยหลายมือเลยวันนี้เนาะไม่น้อยเนาะ
ที่ตาครับผ่านเนาะ
แม่นเพราะเฮา บ่ได้มาโฮมนี่ตั้งแต่อัน เก็บเห็ดผึ้งข้าวดงครับพี่น้อง
จ้ะมันเพราะว่าทางฝั่งนี้เป็นฝั่งโนนทองจ้ะ
แม่นครับ เราเก็บอยู่ฝั่งดิงดองฝั่งน้องแปลกเนาะ
จ้ะเห็ดเผิ่งก็
โอ้ย หลายดอกนี่ไม่น้อย
จักดอกแล้วนี่โอ้
3 ดอก
สามดอกไม่หน่อยเห็นสองดอกอุ้ย
งามแฮง
จ้ะ ไกลกันมาอีกสองจ้ะ ติดทางรถเลย อะไรจ้ะอุ้ย
2 ดอก
เอา มีลูกนำเด้อนี่ สามจะยืนเรียงแถวเลย
ขาคือหน่อยแต่
ขาจิ๋ว <laughs> ดอกใหญ่เด้อ
ขาเหลียว
จุ่มหนึ่งจ้ะ ปาดมาเบิ่งจุ่มนี่มีจักดอกตะก้อง โอ้ย
1 2 3 4 5
หก
5ใช่
สองนี่
อ๋อคุณ
สองสี่หกปาดหกดอกจ้ะอ่ะเก็บเลยเนาะ
เป็นครูเลย แน่นครับผม
คุณน่ะปาด
เป็นครูเลยนะไม่หน่อย
จ้ะ งามอีหลีเอ้ย
มาเลยครับพี่น้องมื้อนี้
มันน่ะ เต็มไปละ โอ้ไก่สิเต็มแล้วเนาะเขาใส่สองตาจ้ะ
แม่นครับผม
เลือกดอกจูมดอกอันนี้กันแล้วโอ้ย งามแหงเด้อจ้ะอุ้ยทางไหนเมื่อหน่อยก็คิดว่าสิคักเด้ มองคนเฒ่าทิมนะ นี่ก็คักเนาะแต่ก็เข้ามาหลอบก่อนนั่นเฒ่าทิมจ้า
แม่นครับไม้นี่ แบบนี้เข้ามา
มาทัน
ก่อนเลย การจุ่มงามๆเลยนะไม่น้อยเนาะ
<laughs> จ้ะ นี่ที่ ออกเป็นหมูเป็นหมูเลยจ้ะ เป็นตามโฮมที่เขาเคยเก็บแล้วจ้ะ
แม่นครับผม
ก็ไปได้ออกทัวร์คือเก่า ไม้สุดท้ายแล้วเนาะ
หมายของวัดนะไม่น้อยเนาะ
จ้าปลาวัด ดอกเนื้อพี่น้องเพิ่นเนาะ
แม่นครับผม
มาบ่ทันเพิ่น
ครับพี่น้อง ตอนนี้เราจะได้ออกจาก ไม้ปลาวัดนะไม่น้อยเนาะ
จ้าสิได้พากลับบ้าน
แม่นครับจะได้พาพี่น้องกลับบ้านนะครับพี่น้อง เอามานี่ มีหน่อยมันก็จะได้ไปส่งเห็ดด้วยครับพี่น้อง
ผลงานก็ถือว่ามาสุดยอดอยู่
แม่นครับ แต่ว่า
ต้องไปเบิ่งสรุป
แต่ว่ามาไม้นี่เฮาก็มาบ่ทันเพิ่นเนาะ พี่
จ้า
เนาะ แม่น้อยเนาะ
จ้า
ก็พี่น้องเพิ่นก็มาหาคือกันครับ ก็สิพาไปสรุปผลงานนำแม่น้อยเนาะ
จ้า
ไปกันเลยครับผม
สรุปผลงานของเฮามื้อนี้เนาะ
แม่นครับ
เข้าป่าหาเห็ดหมานสุดยอดเลยจ้ะ
อันนี้เฮาเอาออกจากกะต่าน้อยมาใส่กะต่าใหญ่หมดเลยเนาะ
จ้า เอามารวมกันเต็มตาใหญ่เฮาเลยจ้ะมื้อนี้ เห็ดผึ้งขาลายติออกคักแฮงเนาะ
แม่นครับ
หมู่ละ 20 ดอกจ้ะ หมู่ละ 10 ดอก หมู่ละห้าหกดอกก็มีจ้ะพี่น้อง เห็ดผึ้งข้าวดงก็มีเนาะ แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้ตามเห็ดผึ้งข้าวดงปานใดจ้ะ ว่าเพิ่นออกมาหลายมื้อ แม่น้อยก็เลยบ่ได้ตาม ส่วนมากก็มาเบิ่งเห็ดผึ้งขาลายจ้ะ เห็ดผึ้งน้ำอ้อยเนาะ เห็ดผึ้งหอมจ้ะ เห็ดผึ้งแดงขาลายก็ได้บ่หลายจ้ะ แต่หลักๆนี่ก็คือขาลายแหละจ้ะ
แม่นครับ นี่ก็จะเป็นเห็ดผึ้งรวมเนาะแม่น้อยเนาะ
แม่นจ้ะ หมานมีแต่ดอกงามๆจ้ะ เห็ดออกส่งท้ายปี 66 คักเนาะ
แม่นครับ
เดือนธันวาละสิเข้ากลางเดือนแล้วก็ยัง
มีเห็ดให้เก็บอยู่เนาะ
จ้ะ ถ้าลุ้นเบิ่งว่าฝนสิมาอีกบ่ แม่น้อยว่าถ้าฝนมาอีกนี่ก็คือสิได้เก็บยาวไปฮอดปีใหม่เลยจ้ะ ตอนนี้ดินก็เริ่มแห้งแล้วเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าก็ยังมีเห็ดให้เฮาพอได้เก็บอยู่จ้ะพี่น้อง
เห็ดก็ยังถือว่าออกใหม่เนาะแม่น้อยเนาะ
แม่นจ้ะ เห็ดผึ้งขาลายนี่ถือว่าออกใหม่เด้อจ้ะ
แม่นครับผม
จ้า แม่น้อยก็ขอฝากไว้นำอีกคลิปหนึ่งจ้า ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมิวน้อยนำแหน่เด้อจ้ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ